สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมานำเสนออัปเดตล่าสุดของ Google นะครับ Google ได้อัปเดตอะไรนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะแปลงไฟล์ PDF เป็น Word ง่ายๆนะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นการจะแปลงไฟล์เป็น Word ได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องเอา PDF ไปทำเป็นรูปภาพก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแปลงเป็น Word ได้ แต่ในปัจจุบันนี้ไม่ต้องเลยครับ ลดขั้นตอนนะครับ ก็คือแค่อัพไฟล์ PDF ขึ้นไปแล้วก็จะได้เป็น Word เลยนะครับ มีขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ ผมจะเปิดเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Drive ก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะไปที่เมนูใหม่นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดไฟล์ PDF ของเราเข้ามาครับ เลือกไฟล์ PDF ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้แผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดเข้ามาเรียบร้อยครับ แผนการจัดการเรียนรู้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อแผนนี้นะครับถูกอัปโหลดขึ้นมาที่ Google Drive นะครับ เราก็ไปเปิดแผนนั้นนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปหาไฟล์แผนก่อนเจอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับให้คลิกขวาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเปิดด้วย แล้วก็เลือกเป็น Google เอกสารนะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Google เอกสารครับ แล้วรอสักครู่นะครับ Google จะทำการแปลงนะครับ จากไฟล์ PDF ให้กลายเป็น Word แบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่าภาษาไทยจะไม่เพี้ยนเลยนะครับ มาตรงเป๊ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระวรรณยุกต์นะครับ บนล่างสาระที่มาหมดครบทุกอย่างเลยนะครับ ตัวหนาตัวบางมาให้เราหมดเลยแบบนี้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับสำหรับการอัปเดต และที่เจ๋งก็คือเราได้ตารางนะครับ จากไฟล์ PDF มาด้วยแบบนี้เลย โดยไม่ต้องสร้างตารางใหม่นะครับ แล้วก็ฟอนต์ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Google Font ก็ได้นะครับ และเราก็สามารถที่จะ Copy ทั้งหมดนี้นะครับไปใส่ใน Word อีกทีหนึ่งเพื่อจะทำการแก้ไข หรือจะใช้เป็นไฟล์เอกสารออนไลน์ เราก็สามารถที่จะแก้ไขงานได้สบายๆไหมครับ นี่ตารางมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ฟอนต์หรือว่าตัวอักษรไม่เพี้ยนลดขั้นตอนนะครับ เดิมคือต้องไปทำ PDF เป็นรูปภาพก่อน แล้วก็เอามาแปลงใน Google Drive นะครับ แต่ปัจจุบันนี้แค่อัปโหลดไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ และเราก็สามารถจะได้ Word ไปแก้ไขต่อได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นที่ถูกใจนะครับ หลายๆท่านที่กำลังหาวิธีการแปลงไฟล์ PDF ว่าวิธีไหนง่ายและดีที่สุดนะครับ วันนี้ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อได้มาแนะนำให้แล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ